สวัสดีครับ สำบายดีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวจวง ชาแนล คือเก่าพี่น้องเอ้ย คนทำทุเรียนนะพี่น้อง สวนทุเรียน พามาเบิ่งต้นทุเรียนพี่น้องเอ้ย โยงอยู่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ก็ได้ บ่เห็นหน้าเห็นตาบ่าวจวงก็ได้ละวะเนาะ เห็นรูปก็ได้แหละ เด้ลูกเรียนก็ได้พี่น้อง โอ้ เขาปลูกลูกอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ฝากช่องบ่าวจวง ชาแนล นี่เด้อพี่น้องเด้อ ต้นนี้ลูกก็ประมาณ 30 ลูกพี่น้องเอ้ย มันหล่นเบิด พุ้นแหละ ส่งเมือบ้านพุ้นแหละเนาะพี่น้อง ทางฝั่งลาวพุ้นแหละ พี่น้องทางฝั่งลาวก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อสิได้เงินเขาพี่น้องเอ้ย ขึ้นเบิ่งจักสิแม่นจักรอบเลยพี่น้อง ใหญ่ได้ลูกก็ได้ ดอกก็มีลูกก็มีพี่น้องเอ้ย ปีนี้เฮ็ดยากจักหน่อย เอาเบิดทุกรุ่น นายหัวเพิ่นว่า บ่ต้องย้านมันตายเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย บ่าวจวง ชาแนล ก็จัดไปพี่น้องเอ้ย ผู้ใดลูกก็ได้ เบิ่งคือใช้ได้อยู่ต้นนี้ บางต้นก็บ่อยากปานใดพี่น้องเอ้ย ค่อยขึ้นเด้อหำเด้อ ตกเลย มันชูนมันฉีกได้ นี่ก็บ่นั่งเขานั่นโลดปลูกโลด
ได้แล้วเลย
บ่แล้วแล้ว ถ่ายอยู่เนาะ มันก็ได้ 1 นาที มึงสมหน้าคาตาบ่
ฮะ
บ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาปานใด ส่งลงมาดู มันอยากมืดแน่เด้อพี่น้องเอ้ย รุ่นนี้ตอนนั้นมันบ่ออกพี่น้องเอ้ย หาก็ออกนำหลัง ขะแนงก็ยังบ่ได้ออก ถือว่าผ่านอยู่พี่น้องเอ้ย ออกนำหลัง ดอกงามอยู่ เฮ็ดทุเรียนบ่แม่นมันง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ลูกหลานมาเฮ็ดเรียนก็ได้อยู่ภาคใต้ จังหวัดนครศรีธรรมราชพี่น้องเอ้ย คนลาวหลายพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ลาวพี่น้อง เฮ็ดงานสวนทุเรียน ผู้ข้าก็บ่ได้ค่อยไปไสพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแต่งาน ยังว่าจะไปเยี่ยมบ้านหมู่ก็บ่ได้ค่อยไป ไปเที่ยวบ้านหมู่ก็ได้ เอ้า ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ คันว่าอยากให้ไปหาหมู่หาพวกก็ อยากให้ไปเที่ยวบ้านหมู่ก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ สิไปเที่ยวอยู่ดอกพี่น้อง สิไปถ่ายให้ลูกหลานผู้ใดอยู่ไสหั้นนะ สำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ